สวัสดีครับนักเรียน สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็น สัปดาห์ที่ 4 นะครับของการเรียน ในวิชาพระพุทธศาสนาม.6 นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนก็จะเป็นเรื่องของพุทธประวัติพระสาวกศาสนิกชนและชาดกนะครับ โดยในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับชาวพุทธตัวอย่างนะครับ ครูชื่อครูนิพนธ์สุภเกตกุลนะครับ เรามาดูชาวพุทธตัวอย่าง อีกบุคคลหนึ่งนะครับก็คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับ ประวัติของท่านนะครับท่านมีนามเดิมว่าประยุทธ์อารยางกูลเป็นบุตรของนายสำราญและนางชุนกีอารยางกูลนะครับเป็นชาวอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี เกิดเมื่อวันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2481 นะครับ หลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนชัยศรีประชาราษฎร์อำเภอศรีประจันก็ได้เข้ามาศึกษาต่อที่วัดปทุมคงคากรุงเทพนะครับ พอจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ก็ต้องลาออกเนื่องจาก สุขภาพไม่เอื้ออำนวยนะครับ ต่อมาได้บวชเป็นสามเณรณวัดบ้านกลาง พุทธศักราช 2496 ก็สอบนักธรรมเอกได้ และต่อมาพุทธศักราช 2504 สามเณรประยุทธ์ก็สอบเปรียญธรรม 9 ประโยคได้ ทั้งที่ยัง อายุเพียง 22 ปีเท่านั้นนะครับ ด้วยความปรีชาสามารถดังกล่าวความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จึงโปรดเกล้าให้สามเณรประยุทธ์เป็นนาคหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ อุปสมบทณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพุทธศักราช 2504 นะครับ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่บุตรสามัญชนได้รับในงานนี้ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชกิติโสภณมหาเถระเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ หลังจากอุปสมบทแล้ว ในพุทธศักราช 2505 ก็สอบได้ปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และยังสอบได้วิชาครู ประกาศนียบัตรครูพิเศษมัธยม ในพุทธศักราช 2506 อีกด้วยนะครับ ทางด้านการปฏิบัติงานทั่วไป 12 ปีแห่งการทำหน้าที่ ท่านเป็นทั้งพระอาจารย์ประจำและ ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ก็คือในช่วงของพุทธศักราช 2505 ถึง 2517 นะครับ พระประยุทธ์ได้สร้างความก้าวหน้าทั้งในด้าน การบริหารงานธุรการและวิชาการ นะครับ โดยมีผลงานได้แก่การพัฒนาหลักสูตร หารวัดผลแบบหน่วยกิต ปรับปรุงหลักสูตรโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับ เพื่ออบรมแก่เยาวชนที่เหมาะสมกับสังคมไทยในปัจจุบัน ตลอดจนการเผยแผ่ธรรมะในรูปแบบหนังสือ ซึ่งผลงานทุกชิ้นของท่านมีความแม่นยำในหลักธรรมและหลักการ มีหลักฐานยืนยันได้แน่นอนนะครับ ผลงานที่เด่นเป็นที่ยกย่องก็คือหนังสือพุทธธรรม ซึ่งมีเนื้อหาสาระแบ่งเป็นสองภาคก็คือ ภาคแรก คือมัชเชนธรรมเทศนา ว่าด้วยหลักความจริงที่เป็นกลางตามธรรมชาติ และภาคที่สองก็กล่าวถึงมัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติที่เป็นกลางหรือทางสายกลางนั่นเอง หนังสือเล่มนี้ ว่าถึงเรื่องชีวิตคืออะไร ชีวิตเป็นอย่างไร ชีวิตเป็นไปอย่างไร และชีวิตควรให้เป็นอย่างไรนะครับ คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างของพระพุทธโฆษาจารย์นะครับ ก็คือ 1ก็คือเป็นผู้มีความเพียรเป็นเลิศนะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าท่านมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงตั้งแต่เด็ก แต่โรคภัยก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเรียนนะครับ ด้วยความขยันหมั่นเพียรเนี่ย ประกอบกับความเป็น ผู้ที่มีสมองเป็นเลิศทำให้ท่านสอบได้ทุกชั้นโดยไม่มีตกเลยนะครับ จนกระทั่งจบการศึกษาปริญญา9ประโยคตั้งแต่เป็นสามเณร และจบปริญญาพุทธศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอีกด้วย ประการที่2ก็คือเป็นผู้มีวินัยในตนเองและฝึกฝนตนอย่างดีเยี่ยมนะครับ จะเห็นได้ว่าท่านจะมีตารางการทำงานตายตัวและเป็นระบบ เช่นวันหนึ่งๆจะทำอะไรบ้าง งานตำราจะเริ่มตั้งแต่เวลาใดถึงเวลาใด นะครับ บางครั้งมีอุบาสกอุบาสิกามาเพื่อสนทนาธรรม ท่านก็ยินดีสละเวลาอนุเคราะห์ให้ในฐานะที่เป็นภิกษุผู้สั่งสอนพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นก็จะรีบกลับมาทำงานให้เสร็จตามกำหนด ประการที่3ก็คือเป็นผู้มีศีลาจารวัตรงดงาม ท่านเป็นผู้ที่พูดไพเราะสุภาพอ่อนโยน เป็นที่ประทับใจแก่ผู้ที่ได้รับการสนทนาด้วยนะครับ และประการที่4ก็คือเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ก็คือท่านได้ศึกษาพระไตรปิฎก อรรถกถาฎีกาจนเข้าใจทะลุปรุโปร่ง สามารถมองภาพรวมของพระพุทธศาสนาออก จับแก่นของพระพุทธศาสนาได้นะครับ และประการที่5นะครับ มีวิญญาณปกป้องพระพุทธศาสนา โดยท่านได้กล่าวเสมอว่าหน้าที่ที่แท้จริงของพระสงฆ์นอกจากเรียนรู้พระธรรมปฏิบัติตามคำสอน และสั่งสอนให้คนอื่นรู้ตามแล้ว ยังต้องปกป้องพระพุทธศาสนาเมื่อคราวมีภัยเกิดขึ้นด้วย บุคคลต่อไปนะครับ ที่เป็นชาวพุทธตัวอย่างก็คือท่านอนาคาริกธรรมปะนะครับ ประวัติของท่านอนาคาริกธรรมปะนะครับ ท่านมีนามเดิมว่าดอนเดวิด เทว วิตถะละนะ เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2407 ที่เมืองโคลัมโบประเทศศรีลังกานะครับ เป็นชาวศรีลังกาและเป็นชาวพุทธที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เมื่ออายุ 18 ท่านได้ฟังปาฐกถาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาจากพันเอกออคอตชาวอเมริกัน ผู้มีบทบาทฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในศรีลังกานะครับ ท่านมีความประทับใจมากจึงได้เข้าไปช่วยพันเอกออคอตเผยแผ่พระพุทธศาสนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พันเอกอัลคอตได้อ่านรายงานการโต้วาทีระหว่างคุณานันทะชาวศรีลังกากับคณะบาทหลวงศาสนาคริสต์ จึงเดินทางมาศรีลังกา และได้ริเริ่มตั้งโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ คิดสร้างธงฉัพพรรณรังสีขึ้นซึ่งเป็นธงนำของพระพุทธศาสนา พันเอกอัลคอตจึงเป็นผู้มีอิทธิพลต่อหนุ่มเดวิดมากนะครับ อีกบุคคลหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อความคิดเขาก็คือมาดามพาลาวัสกี้ ผู้มาทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาพร้อมกับพันเอกออคอต นะครับ โดยเธอผู้นี้แนะนำเขาให้ศึกษาภาษาบาลีและอ่านธรรมะจากพระไตรปิฎกโดยตรงนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการเผยแผ่ศาสนาอย่างถูกต้อง และในขณะเดียวกัน ก็เป็นเวลากับที่ศาสตราจารย์ลิสเดวิด ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมบาลีปกรณ์ได้พิมพ์พระไตรปิฎกฉบับภาษาอังกฤษเผยแพร่แล้ว เดวิดก็ได้อ่านหนังสือดังกล่าวเพื่อศึกษาพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ เดวิดมีความรู้สึกว่าการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาจะทำให้มีพลังและได้ผลดีนั้นจะต้องไม่มีพันธะครอบครัว และก็ต้องไม่ใช่ภิกษุที่มีขีดจำกัดบางอย่าง ไม่สะดวกและไม่คล่องตัวในการเคลื่อนไหว นะครับ จึงถือเพศเป็นอนาคาริกธรรมปะละ ซึ่งคำว่าอนาคาริกก็แปลว่าผู้ไม่ครองเรือนถือพรหมจรรย์เช่นเดียวกับพระภิกษุ เพียงแต่ไม่ได้อุปสมบทเป็นภิกษุเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาเดวิดจึงเป็นที่รู้จักในชื่ออนาคาริกธรรมปะละนะครับ ในปีพุทธศักราช 2428 ท่านสนใจหนังสือชื่อประทีปแห่งเอเชียซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของท่าน และในพุทธศักราช 2434 ท่านได้เดินทางไปประเทศอินเดียเป็นครั้งแรกไปนมัสการพุทธคยาและสารนาถ ต่อมาก็ได้ก่อตั้งสมาคมมหาโพธิ์ที่อินเดีย และเริ่มจัดทำวารสารมหาโพธิ์จาก กัลกัตตาซึ่งสมาคมมหาโพธิ์ได้มีส่วนที่สำคัญในการก่อตั้ง สภาทางศาสนาที่ชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา ปีพุทธศักราช 2444 ท่านได้ไปนมัสการสารนาถและจัดซื้อที่ดินที่สารนาถ ต่อมาได้ก่อตั้งสารนาถเป็นศูนย์การศึกษาพระพุทธศาสนาในปีพุทธศักราช 2460 และได้สถาปนาพุทธธรรมเพื่อสันติภาพและความมั่นคงเมื่อปีพุทธศักราช 2463 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2470 ท่านได้ก่อตั้ง มูลคันธกุฏิวิหาร และเริ่มก่อตั้ง ต่อมาปีพุทธศักราช 2476 ท่านได้ป่วยหนักด้วยโรคหัวใจล้มเหลวและสิ้นชีวิตลง เมื่อวันเสาร์ที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2476 เวลา 15 นาฬิการวมอายุได้ 68 ปี 7 เดือน 12 วันนะครับ คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างคือ ประการที่1นะครับก็คือเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นสูง โดยท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อทราบว่าพระพุทธศาสนาจะสูญสิ้นไปจากอินเดีย ท่านก็ได้ตั้งปณิธานที่จะฟื้นฟูศาสนาในอินเดีย และเมื่อตั้งปณิธานแล้วก็เร่งขวนขวายทำการต่างๆให้บรรลุผลนะครับ ประการที่2ก็คือเป็นผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง คือท่านได้เห็น พระพุทธศาสนาถูกพวกมหันย่ำยีอย่างน่าสลดใจ จึงพยายามปกป้องพระพุทธศาสนาจากการดูถูกและทำลายของพวกมหัน โดยการปกป้องของท่านกระทำด้วยปัญญาก็คือ การกระทำอย่างนิ่มนวล เช่น การขอร้องฉันมิตรให้พวกมหันเห็นความสำคัญของเจดีย์พุทธคยา ให้ท่านและชาวพุทธ บูรณะปฏิสังขรณ์ให้คงคืนสภาพแทนที่จะปล่อยให้ทรุดโทรมเพื่อให้เจดีย์พุทธคยาเป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาวพุทธและศาสนาอื่น จนพวกมหันเห็นดีด้วยนะครับ อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆของ ท่านอนาคาริกธรรมปะนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับครูขอจบคลิปในส่วนของชาวพุทธตัวอย่างไว้เพียงแค่นี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนเนื้อหาที่เรียนในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ